พฤติกรรมการเงินผิดๆเกิดจากปมชีวิตที่ไม่ได้รับการแก้ไข วันนี้นะคะตูนจะมาขยายความคำว่าพฤติกรรมผิดๆส่งผลกระทบต่อชีวิตด้านใดบ้าง พฤติกรรมเกิดจาก mindset mindset หมายถึงชุดหรือกรอบความคิดที่คุณเชื่อจนฝังลึกว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องจริงและเกิดขึ้นกับคุณ ถ้าเกิดวันนี้คุณได้แก้ mindset ผิดๆ แก้ money issue หรือปมการเงินผิดๆ ทำให้คุณมีความรักดี การงานดี สุขภาพที่ดี คุณสนใจหรือเปล่าคะ เพราะว่าพฤติกรรมผิดๆ อย่างเช่น อยากได้อะไรต้องได้ ไม่คิดคำนวณถึงตัวเลข ยกตัวอย่างเช่นวันนี้ถ้าคุณอยากได้บ้านหนึ่งหลัง คุณไม่ได้คำนวณว่ารายจ่ายณปีนี้รายจ่ายอีกสามปีข้างหน้าหรือสิบปีข้างหน้า เพราะบ้านนะคะมันไม่ใช่มีรายจ่ายแค่ซื้อ มันก็จะมีค่าดูแลรักษาค่าประกันเยอะแยะมากมาย ถ้าวันนี้คุณไม่ได้วางแผน ก็แปลว่าอนาคตเนี่ยคุณจะติดปัญหาอยู่กับหนี้เรื้อรังที่ไม่ได้รับการแก้ไข ปัญหาหนี้นะคะ ไม่ได้ดูที่ตัวเลขหรือจำนวนเงินนะคะ มันอยู่ที่ mindset หรือจิตใต้สำนึกเรา ถ้าเราแก้ให้ถูกจุด คุณก็สามารถที่จะแก้หนี้วนซ้ำซากได้ ซึ่งเดี๋ยวคลิปต่อๆไปนะคะ ตุนจะขยายความคำว่าการที่คุณเป็นหนี้ซ้ำซากนั้นเกิดจาก mindset ชุดไหน และคุณรู้หรือเปล่าคะว่าการที่คุณอะอยากได้อะไรต้องได้ เพราะคุณยังมีความเป็นเด็กอยู่ในตัว ซึ่งความเป็นเด็กอยู่ในตัวเนี้ยค่ะ มันสารเคมีจะหลั่งสมองบางอย่างทำให้คุณเสพติดความรู้สึกนี้ ถ้าคุณวางแผนก็แปลว่าคุณจะต้องเติบโตเป็นผู้ใหญ่ เมื่อคุณเติบโตเป็นผู้ใหญ่แปลว่าคุณจะไม่ได้รับความช่วยเหลือจากคนที่คุณอยากได้รับความช่วยเหลือ ซึ่งเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องที่แบบละเอียดอ่อน เป็นเรื่องที่ต้องขยายความเพิ่มเติมนะคะ แต่ถ้าใครอยากที่อยากจะมีความรู้เรื่องนี้นะติดต่อไปที่เพจ Debtax นะคะ เดี๋ยวตูนก็จะแบ่งเป็น part ๆเป็นเรื่องๆให้มา หรือแม้แต่การแบกภาระของครอบครัวหนักจนเกินไป การแบกภาระของครอบครัวหนักจนเกินไป เพราะว่าคุณไม่กล้าปฏิเสธ กลัวว่าคุณจะเป็นคนไม่ดี และการที่คุณเป็นคนไม่ดีแปลว่าคุณเป็นคนอกตัญญู คุณเห็นแก่ตัว คุณเห็นแก่ได้ และการที่คุณไม่กล้าปฏิเสธแบบนี้ คุณก็ต้องแบกภาระครอบครัวหนักจนเกินไป วิธีแก้ก็คือตั้งขอบเขต ยกตัวอย่างนะคะ มีครอบครัวครอบครัวหนึ่งตอนต้นปีมาขอรับคำปรึกษาตูน ก็เขาจะเป็นพี่สะใภ้มีปัญหากับน้องสะใภ้ตลอดเวลา เพราะน้องสะใภ้จะเป็นคนโกหก เป็นคนยืมเงิน แล้วก็สร้างปัญหาให้กับครอบครัว ตัวที่เป็นพี่สะใภ้ก็ต้องไปแก้ทุกครั้งเพราะเห็นแก่น้องชาย แต่จริงๆแล้วอ่ะ ตัวพี่สะใภ้ตัวน้องชาย แล้วก็น้องสะใภ้เนี่ย ปมปัญหาที่เกิดจริงๆก็คือเกิดจากตัวของพี่สะใภ้ที่ต้องการความเป็นฮีโร่ ต้องการการยอมรับ ต้องการการเป็นนางฟ้า เพื่อพิสูจน์ให้น้องสะใภ้ซึ่งเขาไม่ชอบอ่ะ เห็นว่าเขาประสบความสำเร็จ เขาเก่ง เขาดูแลได้ ใช่ไหมล่ะคะ ปมเนี้ยมันลึกซึ้งมาก ซึ่งมันจะต้องอธิบายและก็แก้ไขกันต่อไป หรือแม้แต่กระทั่งการที่คุณเนี่ยไม่ยอมรับรู้เรื่องเงิน จ้างคนอื่นมาดูแลเงินแทนคุณ เพราะเกิดจากปมของการกลัวเงิน ความกลัวเงินก็คือคนที่ไม่มั่นใจในความสามารถคิดว่าเงินเป็นเรื่องหายาก หรือแม้แต่ศิลปินบางท่านนะคะที่หาเงินเก่งมากก็ต้องหาคนอื่นมาดูแลเงินแทน จ้างผู้จัดการหรือแม้แต่บางครั้งก็จะโดนผู้จัดการโกงแล้วก็มีคดีให้เห็นกันอยู่บ่อยๆตามหน้าข่าว หรือแม้แต่ความคิดที่ว่าเป็นผู้หญิงไม่ต้องเรียนหนังสือเก่งๆหรอกไม่ต้องทำงานเก่งก็ได้ ก็เดี๋ยวจะมีผู้ชายมาเลี้ยง เพราะเขาคิดอยู่ว่าเขากลัวเงิน และคิดว่าไม่มีความสามารถในการหาเงิน หรือแม้กระทั่งยอมแต่งงานกับคนรวย หรือใครก็ได้ที่มาดูแลโดยที่เขาไม่ต้องรับผิดชอบตัวเอง และยอมทิ้งตัวตนบางอย่างเพื่อจะได้มีชีวิตแลกกับสิ่งที่เขาอยากได้ หรือแม้กระทั่งการที่ใช้จ่ายเงินเกินฐานะเกิดจากตอนเด็กๆอะค่ะ เกิดความด้อยค่า อาจจะได้ยินผู้ใหญ่พูดอยู่ตลอดเวลาว่าพ่อแม่ไม่มีอะไรให้นะ เราจน หรือมีแค่การศึกษาที่ให้ลูก พอเด็กเติบโตเป็นผู้ใหญ่ เด็กวัยนั้นนะถึงไม่ได้มีความคิดหรือแยกแยะประสบการณ์ได้ โตขึ้นผู้ใหญ่ ถ้าเขามีเงินแล้ว เขาก็จะรู้สึกว่าขาดแคลน หรือปมอีกอันหนึ่งที่ตรงข้ามกับความรู้สึกขาดแคลนก็คือปมที่เรียกว่า under owner หรือปมที่เรียกว่าด้อยค่าของตัวเอง แม้วันนี้คุณจะรู้ว่าคุณมีรายจ่ายเยอะ และก็อยากจะแก้ปัญหาทางด้านการเงิน ตัดรายจ่ายทุกอย่างแล้ว แต่ก็ยังไม่มีเงินพอที่จะใช้หนี้หรือใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน เพราะคุณไม่กล้าเลือกเงิน การไม่กล้าเลือกเงินนะคะ จริงๆแล้วมันเกิดจากปมที่แบบด้อยค่าตัวเอง คิดว่าตัวเองไม่มีความสามารถมากพอ ทำให้เกิดปัญหาทางด้านการเงิน ความล้มเหลวทางด้านการเงิน และอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยค่ะ ที่คนส่วนใหญ่เป็นกันก็คือเสพติด เช่นการเสพติดหนี้ เสพติดการลงทุน เสพติดการทำบุญ หรือแม้แต่เสพติดการกินเกิดจากจิตใต้สำนึกบางอย่างที่ส่งผลกระทบทำให้คุณมีปัญหาต่อสภาพการเงิน เพราะวันนี้เสพติดการกินเยอะๆ เพราะสารบางอย่างหลั่งความสุข แต่คุณก็ต้องใช้เงินให้หมดไป หรือคุณกินอะไรบางอย่างเพื่อทดแทนสิ่งที่ขาด เช่นเวลาคนเครียดก็ต้องการน้ำตาลเป็นต้น เห็นไหมล่ะคะว่า Money Issue หรือปมการเงินเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นจุดแรกที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ในชีวิตสุขภาพการเงินการงานความรัก เพราะวันนี้คุณปลดล็อกปมในใจได้สำเร็จ คุณจะมีชีวิตการงานการเงินความรักสุขภาพที่มากกว่าคนทั่วไป อย่าลืมติดตามตูนได้ที่เพจเดฟแท็กนะคะ หรือติดตามตูนได้ตามช่องทางข้างล่างนี้ ทุกคลิปตูนมีสาระดีๆมาฝากคุณ